เอิ้นอันนั้นคำสุดท้ายเขาได้เด้บ่บ่บ่อีหยังอะไหมเนาะเนาะอีหยังไหมสวยเนาะสวยเนาะหรือว่าอีหยัง
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ
เออผู้ชายว่าเด้อ
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ
แม่น้ำกินเดี๋ยวไปทีมหนู หนูน้อยแม่ว่าเป็นหนูใหญ่เด้ยายาคืนไปตกลูกที่ตก
เพชรจ๋าเพชรจ๋าพลอยจ๋ามาเอานี้เร็ว ตายว่ามีตัวเดียวกูไป โอ้เดี๋ยว อ่าพี่พลอย
สวยกว่านี้ไม่มีอีก
จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงาม
งามจ้า ซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะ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  ได้เลยลงไหล ซาแมนเพิ่นงาม ซ้ำเนี่ย โอ้จะไม่หน่อยเนาะล่ะ เออซ้ำเนี่ย อืมอืมเลาะเลาะเลาะ ซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะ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 เออ ซาแมนเพิ่นงามเนาะ อืมสวยงามไหนใครคนไหนสวยยกมือขึ้นสิ เอาเสียงตัวนั้นแหม ไม่ได้ขอเสียงเด้อขอยกมือ ไหนคนไหนสวยยกมือขึ้น
เข้าไป
เข้าไหนเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แมงแมงแมงมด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 อยู่ตรงนั้น <laughs> มดแดงอยู่ข้างในลูก มดแดงอยู่ข้างในนะเข้าไม่ได้นะคะ จ้าเข้าไม่ได้จะอุ้มน้องไปไหนคะมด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 นั่นเห็นไหมนั่นเบื่อไอ้ มด แน่
มือไหน
มือขวา แล้วก็ดึกแน่นขึ้นอย่างนี้
มดกัดแล้ว
สิซื้อดอกค่ะบ่ขอ แล้วไปแล้วไปหาหมอท่านได้มานั่น มาเราตีเราเมียหมอเราเมียเราเมีย เราเมียเราสิตัดได้เพราะไงทนละตัด
หลายปวดพุ่นนะ
ยายยาย
เอาจักสองร้อยแล้วมั้ง
ซื้อจักสองร้อยบาทเด้อคนจะไปเฮ็ดของหวาน แล้วก็เอาต้นให้ไปปลูกแล้วแน่ จ้าให้พ่อใหญ่ตัดให้
สิเมียมืออื่นยาย มืออื่นยังอยู่เนี่ย เมียอื่นกับว่าเศร้าดอกก็สิสวยเติบอยู่
หลายพัน
ตัดเลยมันปลูกไม้ข่อยยังข่อยปลูกปลูก
ไปต้นจะปลูกมันกับแพ้ที่อย่างนี้
แม่แม่ของข่อยปลูกมันคือบ่เกิดให้ผู้อื่นปลูกจังสิได้
มดน้ำ
ข่อยปลูกบ่เกิด ข่อยเฮ็ดอัน แพทย์แผนไทยนั่นอยู่อยู่อนามัยน่ะขอยเอาไปปลูกหลายๆบ่เกิดจ้าเม็ดว่ามันน้อยๆ
เห็นอยังเงี้ยเขาเป็นไหน
หลายอยู่ยายดีแล้ว
อยู่เฮียนเฮาแหม่
เงี้ยเขาก็ถือว่าแพ้คือเขาอยู่
ของเฮียนมันลำไยมีทางขังเฮียนมันยังไม่แค่อยู่มั้ง ก็บ่ได้เข้าไปจักเที่ยเนาะ
เป็นญาติขาดญาติ
นี่ที่อยู่กับตานี่จะมาไหวกับตาเลย
มัดเอ้ยจะมาปึกแถแดดปานใดก็บ่เข้าห่มเนาะ
เรานั่งนั่นก็จะขึ้นไปนอนเอง
ป้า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 ไปตัดผมให้
โอ้ยแล้ว
ยายโอ้ยมือนี่บ่มีเวลาอีกเด้ หันน้ำมันกำลังขึ้นเนี่ยมันสิลงก่อน
เออจะมันสวยจะมันสวย
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วติละ มาป้อนเสียงโคกไม่ยังมีมันก็ดู
ปวดใจเสียงคุกไม่ยี่บี ไม่เงี้ยนึงหลากสารออกที
ว่ามันมีเครื่องปั่นเนาะระวางมีอยู่เด้ระวางอยู่ในบ้าน
เนี่ย
เครื่องปั่น ที่ข่อยมีสองอันสามอัน
ตำ
เออ
ตำ ตำ
บ่บ่เรียนไปหนักคุณยายเฮ็ดอยู่บ่แม่นแล้วเอาออกมาเอามา ไม่ไปทำไม่ไปทำเด็กเด็ก
หืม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 โอ้ตายลูกไอ้แม่ โอ้ย โอ้ โอ้ชื่อโอ้ยขอโทษโอ้ยยายขอโทษยายขอโทษ
ขอโทษจ้ะย่าขอโทษ เอาเถียวเถียว
ยายบ่เห็นโอ้เป้า
หายยายา
ไปหายาไปหามัดเด้อไปหามัดเด้อ
ประจานกันนอน
โอ้ เออไม่ที่แล้วไปหรอก ไปที่แล้วไปหรอก เดี๋ยว
เอาเอามานี่มานี่มาย่ามา
ไฟมัน หาโมง เหลือแต่ข้างกาบเลยนะเหลือแต่หมูมุ่งตรงเลย
โอ้สินอนให้ยาแก้สุดที่บัดนี้
เออเออ
บ่บ่ยาบ่มีกำลังสิเก็บไว้แล้วมันค้ำ
อยากก็เช่าจะดอก
มัด แม่นางซื้อแนวตัดผมมามาให้บ่รู้ว่าเราเฮ็ดจังไหนเราใส่จังซี่เราเฮาตัด นี่ เพิ่นซื้อมาให้เอานี่ใส่เด็กของเด็กน้อยนี่ของผู้ใหญ่เอาไว้อะผมมาวะ ขออันนี้ที่ตัดผมนะลูกที่ตัดผม อย่าเสียย้ายเลือกเอาว่าเสียกันไก่ดวงใดเบิ้งเบิ้งหลายๆดวงใช่ ไก่ตัดผมเลย เดี๋ยวหาผ่าคุ้มให้เรา
มันนี่อันนี้
นิดหน่อย
เอ้ยบ่ญาติญาติมันบาดมือ
บ่ได้ว่าแพง
ไปนั่งเขา
เออ
ไม่